ติดตั้งตัวหน้าจอรุ่นใหม่ ALPINE เจ็ด นิ้วในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ กับตัวรถ MITSUBISHI PAJERO Sport คันนี้ เพิ่มการนำทางและฟังเพลงผ่านตัว Apple CarPlay และ AndroidAuto Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก พี วัน Car Audio อีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับตัวงานติดตั้งนะครับ ตัวหน้าจอแบรนด์กันบ้าง วันนี้เรามาอยู่กับการติดตั้งตัวหน้าจอแบรนด์ ALPINE นะครับในรุ่นใหม่ เจ็ด นิ้วนะครับที่มีฟังก์ชันครบๆเลยและยังเป็นราคาที่ย่อมเยาแถมเสียงดีอีกด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับตัว ALPINE iLX W หกเจ็ดศูนย์ E ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ของ ALPINE นะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เลย วันนี้นะครับเราอยู่กับตัวรถ MITSUBISHI PAJERO Sport นะครับ คันนี้เนี่ยมาเปลี่ยนตัวหน้าจอตัวนี้ เพราะว่าลูกค้านะครับเครื่องเล่นเดิมเป็น ALPINE ก็เลยติดตั้ง ALPINE ไปเลยนะครับ ชื่นชอบเสียงแบบเดิมอยู่แล้ว บอกได้เลยนะครับว่าสำหรับในรถคันนี้เนี่ยจะเพิ่มเติมฟังก์ชันการนำทางและฟังเพลง ผ่านตัว Apple CarPlay และก็ Android Auto เพิ่มความทันสมัยให้กับรถคันนี้ไปอีกระดับเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าลักษณะงานติดตั้งเนี่ยเป็นยังไงในตัว Pajero Sport คันนี้ และฟังก์ชันการใช้งานเป็นยังไงกันบ้าง ติดตามชมได้เลยครับสำหรับตอนนี้นะครับในตัวรถ MITSUBISHI PAJERO Sport นะครับในคันนี้ก็ได้ติดตั้งตัวหน้าจอ ALPINE รุ่นใหม่ ALPINE iLX W หกเจ็ดศูนย์ E เข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งในตัวนี้เองนะครับเป็นรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยนะครับ มีการดูในส่วนของตัววิทยุได้ในลักษณะนี้นะครับ นี่เป็นการตั้งค่าเสียงนะครับที่ทำได้คล้ายกับตัวหน้าจอ Hi-Res ห้าศูนย์เจ็ด เลยนะครับ และยังมีการตั้งค่าต่างๆ มากมายเกี่ยวกับเรื่องของเสียงนะครับ ทั้งการตั้ง phase นะครับ การตั้ง อี คิว ในตัวนี้นะครับทำได้ สาม preset ด้วยกัน แล้วก็จะมีการตั้งค่า Cross และ Time Correction เพื่อสร้างเวทีเสียงให้กับรถคันนี้นะครับ นี่คือในส่วนของการตั้งค่าเสียงนะครับ เพียบเลยแบบนี้นะครับสำหรับในคันนี้เองเนี่ยในเรื่องของความบันเทิงนะครับ นอกจากตัว Radio ที่เป็นในส่วนของวิทยุนะครับ ก็ยังมีในตัว ยู เอส บี นะครับ พื้นฐาน iPod Mode นะครับ การเชื่อมต่อบลูทูธแบบนี้ phone ตัวนี้ก็คือบลูทูธเหมือนกันนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ Camera นี่คือกล้องถอยนะครับ และยังมีตัว Apple CarPlay และ Android Auto ซึ่งเป็นฟังก์ชันหลักนะครับในการใช้งานด้วย ใน สอง ตัวนี้เนี่ยเพื่อฟังเพลงและนำทางที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับตัวโทรศัพท์ iPhone เอส อี เครื่องนี้นะครับ เชื่อมต่อผ่านสายชาร์จเข้ากับตัวหน้าจอ ALPINE รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ เราจะลองเล่นตัว Apple CarPlay กันนะครับ Apple CarPlay ตัวนี้เนี่ยการโทรศัพท์นะครับ หรือว่าการนำทางต่างๆเนี่ยเป็นการอ้างอิงจากตัวโทรศัพท์ iPhone เอส อี เครื่องเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ในส่วนของตัวโทรศัพท์ตรงนี้นะครับ การโทรก็เป็นการโทรผ่านซิมของตัวโทรศัพท์ iPhone เครื่องเมื่อสักครู่นี้ด้วย มีเสียงตุ๊ดๆแบบเมื่อกี้นะครับ ที่สามารถปิดได้ด้วยนะครับ การโทรและก็การนำทางเนี่ยอ้างอิงด้วยกันนะครับ การอ้างอิงแบบนี้เนี่ยแปลว่าอะไร สมมุติว่าเราลองเล่นในส่วนของตัว Google Map ในลักษณะนี้นะครับ สมมุติว่ามีเพื่อนเนี่ยส่ง location มาทาง ไลน์ นะครับ แล้วเราเปิดผ่านตัว Google Map แบบนี้ เรากดนำทางในตัวโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ เครื่องก็จะนำทางไปที่ตัว ALPINE ด้วยนะครับ เมื่อเรากดออก ALPINE ก็จะออกด้วยนะครับ แต่ในตัวนี้เองเนี่ยไม่ใช่เป็นการสะท้อนหน้าจอนะครับ เราสามารถปิดหน้าจอแบบนี้ได้นะครับ และเรายังสามารถสั่งการด้วยเสียงโดยการกดไมโครโฟนตรงนี้ได้ด้วย ลองดูกันหน่อยดีกว่า ไปห้างเซ็นทรัลเวิลด์ในลักษณะนี้เลยครับ ไปห้างเซ็นทรัลเวิลด์กดตรงนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลในการนำทางนะครับ วันที่เอ่อก็คือเป็นวันที่นี้นะครับ แล้วก็มีอ่ะเป็นนาฬิกานะครับ ที่เราจะเดินทางไปถึง เวลาที่เราจะเดินทางไปถึงนะครับ และยังมีระยะทางด้วยในลักษณะนี้เลยนะครับ การนำทางไปแล้วยังใช้ในส่วนของตัวแผนที่อย่าง Apple Map ได้ด้วยนะครับ หรือว่าฟังเพลงผ่านตัวสตรีมมิ่งนะครับ อย่างตัว Spotify JOOX YouTube Music นะครับ Tidal นะครับ ในลักษณะนี้เลย นี่คือ Spotify นะครับ เราสามารถฟังเพลงได้ ผ่านตัวนี้เลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ และฟังเพลงพร้อมนำทางในลักษณะตรงนี้ได้นะครับ ในการฟังเพลงเนี่ย เราสามารถกดปุ่มเร่งเพลง เร่งเพลงได้นะครับ โดยการกดค้างตรงนี้ ฟึบ ดูครับ เร่งเพลงได้ อันนี้เป็นทริคเล็กน้อยนะครับสำหรับการใช้งานในส่วนของตัว Apple CarPlay นั่นเองนะครับ และรถคันไหนเนี่ยที่มี control พวงมาลัยนะครับ สามารถใช้งานร่วมกับตัวหน้าจอ ALPINE รุ่นใหม่ตัวนี้ได้ เพราะว่า iLX W หกเจ็ดศูนย์ ตัวนี้นะครับ เป็นการอัปเกรดมาจากตัว หกหกศูนย์ ซึ่ง หกหกศูนย์ เนี่ย ถ้าต้องการใช้ control พวงมาลัย ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะครับ ในตัวนี้เนี่ยไม่ต้อง และกลับไปที่หน้าเมนูหลักของตัว ALPINE โดยการกดคำว่า ALPINE ตรงนี้หรือกดหน้าตรงนี้ได้นะครับ ในลักษณะนี้ หรือว่าอ่ะ ALPINE กดตรงนี้ได้นะครับ นี่คือตัวหน้าจอ ALPINE iLX W หกเจ็ดศูนย์ E นะครับ ใครอยากจะรับชมการใช้งานแบบเต็มๆ กดที่ปุ่มตัว i มุมบนขวา แล้วไปรับชมกันได้ ผมทำการใช้งานแบบละเอียดกันไว้แล้วสำหรับคันนี้เนี่ยให้ดูงานติดตั้งในตัวรถ MITSUBISHI PAJERO Sport นะครับ สุดยอดเลยนะครับในตัวนี้ไปดูภาพ Insert สวยๆกันได้เลยครับ ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวการใช้งานในส่วนของตัวหน้าจอรุ่นใหม่จากตัว ALPINE นะครับ iLX W หกเจ็ดศูนย์ E นะครับในตัว เจ็ด นิ้วรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็น เจ็ด นิ้วรุ่นเริ่มต้น ราคาย่อมเยาแต่ฟังก์ชันครบสมบูรณ์แบบ และมีความยอดนิยมมาก ๆ ใน ALPINE ช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับมาทดลองเล่นตัว ALPINE เจ็ด นิ้ว สุดฮิตตัวนี้ได้นะครับ ที่ร้าน พี วัน Car Audio สิบสอง สาขาทั่วประเทศ และสาขากรุงเทพนะครับ อยู่ที่ลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด ตรงข้ามกับเซเว่นแยกหนึ่ง มาลองเล่นกันก่อนได้เลยแหละครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเลย ใครมีรถตัว MITSUBISHI PAJERO Sport นะครับ อยากติดเครื่องเสียงรถยนต์ ALPINE นะครับ นึกถึง พี วัน Car Audio ของเรา ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องเล่นนะครับลำโพง หรือว่าแอมและผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ โทรมาหาเรานะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับทางเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและจองคิวติดตั้งได้ที่ ไอ ดี Line แอท ไซน์ พี โอ เอ็น อี และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบวิดีโอในชุดนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะครับ ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา พี วัน Car Audio สำหรับในวันนี้นะครับ ผมแมทธิวขอตัวลาไปก่อนกับตัวรถ MITSUBISHI PAJERO Sport เปลี่ยนตัวเครื่องเล่นนะครับ ให้มีคุณภาพเสียงในลักษณะเสียงแบบจอแบรนด์ ALPINE ไปดูกันนะครับว่าในคลิปต่อๆไปผมจะรีวิวอะไรกันอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ